แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถตุ๊กตุ๊ก Auto Rickshaw 2025 ความยาวประมาณ 600 คำเป็นภาษาไทยพร้อมรายละเอียดครบทั้งภายนอกสมรรถนะภายในและราคา สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถตุ๊กตุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี นั่นก็คือ Auto Rickshaw รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย บอกเลยว่ารุ่นนี้มาแรงมากเพราะมีการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม มีทั้งฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ รถตุ๊กตุ๊ก Auto Rickshaw 2025 มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น ใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน เพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน ด้านหน้ารถมีการออกแบบไฟหน้าใหม่เป็นแบบเลดทรงสปอร์ตที่ดูทันสมัยมากขึ้นพร้อมด้วยไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างที่ปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวและใช้งานสะดวกขึ้น ตัวถังภายนอกมีหลายสีให้เลือกเช่นเขียว น้ำเงิน แดงและสีเทาแบบด้านที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ ด้านหลังก็มีการเพิ่มไฟเบรกเลดและกันชนที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ มาดูที่สมรรถนะกันบ้างครับ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบใช้น้ำมันเบนซินและแบบไฟฟ้า โดยรุ่นเบนซินจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 200 ซีซีที่ประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดดีในรอบต่ำ เหมาะสำหรับการขับในเมืองส่วนรุ่นไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาว เพราะชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 100-120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 รอบ และยังมีระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้าหลัง ทำให้การหยุดรถแม่นยำมากขึ้นรวมถึงระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ให้รองรับการขับบนถนนขรุขระได้ดียิ่งขึ้น ด้านภายในของ Auto Rickshaw 2025 ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังเทียมอย่างดีนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาควบคุมง่าย และแผงควบคุมกลางมีหน้าจอแสดงผลดิจิตอลที่บอกข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนทั้งระดับแบตเตอรี่ความเร็วระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ที่ดูทันสมัยและเข้าใจง่ายมากครับ ส่วนด้านความปลอดภัยก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบล็อกล้อกันขโมย เบรกมือที่แข็งแรง และโครงสร้างห้องโดยสารที่ออกแบบให้ลดแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงมีหลังคาที่กันฝนและกันแดดได้ดีมากดีมากสำหรับคนขับที่ต้องทำงานกลางแจ้งตลอดทั้งวัน มาถึงเรื่องราคากันครับ Auto Rickshaw 2025 รุ่นเครื่องยนต์เบนซินจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 95,000 บาท ส่วนรุ่นไฟฟ้าราคาอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและแบตเตอรี่ที่เลือกใช้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก เมื่อเทียบกับความทันสมัยสมรรถนะและความปลอดภัยที่ได้รับ สรุปโดยรวมเลยนะครับ Auto Rickshaw 2025 เป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่กำลังมองหารถตุ๊กตุ๊กใหม่ ไม่ว่าจะนำไปใช้งานรับส่งผู้โดยสารหรือใช้ส่วนตัวก็ตาม เพราะทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยนั้นถือว่าครบถ้วนตามมาตรฐานสากล และที่สำคัญคือประหยัดต้นทุนในระยะยาวได้อีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถลองติดต่อโชว์รูมหรือดีลเลอร์ใกล้บ้านเพื่อทดลองขับและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบ